เดี๋ยวตัวให้
อร่อย
พี่ญาว่าอ่ะต้องต้องควรปรับปรุงอะไรครับ
ปรับปรุงอะไรเหรอ
ต้องปรุงอะไรไหม
ตัวปูตัวปูอ่ะตัวปู
ทอดทอดอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องแล้ว
นี่นี่พี่ป๋องเขาใส่ใส่แค่แป้งเฉยๆ
เพราะมันกรอบอยู่แล้วอะ ต้องปรับปรุงเลย
รสชาติอ่ะครับรสชาติที่ปู
รสชาติได้แล้ว
อร่อยมากเลย
อร่อยอยู่แล้วปูมันอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้ว ปูมันอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยโดยธรรมชาติ
มันหวานแล้ว
แล้วก็เริ่มหมดแล้ว
ปูมันหวานในตัว
น้ำจิ้มต้องหวานอย่างนี้ใช่ไหม
มึงจะขายทุกอย่างเลยเหรอ ฮะ
เดินตามเดินตามรอยพี่ยายขายของทอด
นี่นี่นี่ นี่กูเยอะ
นะ
นี่กูเยอะนี่
มึงจะขายทุกอย่างเลยเหรอ
นี่กูเยอะ
เออมึงขายเยอะมึงก็ช่วยจ่ายค่าที่ให้กูบ้าง
นี่จ่ายมึงจ่ายมึงทุกวันเลยเนี่ย
สามวันร้อย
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 บางทีห้าวันร้อย
No, no, no,
ถ้ามึงทำเฉยๆไม่พูดอะไรก็เดือนหนึ่งร้อยหนึ่ง
นี่เลย เหมือนมันเป็นเพื่อนกู
กี่ปีกี่ปีแล้ว
ย่าสวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้ว
จะยี่สิบปีแล้ว
ย่า
จะยี่สิบปีแล้ว
เขาหวัดดีเขาหวัดดี
เมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่เคยจ่ายเลย ทุกวันนี้เริ่มเริ่มพัฒนาขึ้นมานิดนึง เมื่อก่อนไปไหนมาไหนกับกูเนี่ยไม่เคยให้กูสักบาทหนึ่ง
กูจะล้วงอยู่มึง
อิ่มจัง อิ่มจัง ไม่ใช่กูไม่ได้พูด อิ่มจังตังอยู่ครบ
เอ้ย
ทุกวันนี้พัฒนาขึ้นมาแล้ว เดือนหนึ่งบางทีถ้าไม่เจอหน้ากูก็ไม่จ่ายใช่ไหม
ใช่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 
แต่พอเห็นหน้ากูแวบๆให้มันสักร้อย
ช่วยอะไรช่วยครับค่าไฟ
ไม่ไปเข้าไป
อ๋อช่วยค่าไฟ
แต่แต่รู้ป่ะทำไมพี่ญาถึงไม่ไม่ว่าอะไรมันรู้ไหม
ไม่ได้ค่าที่นะ
ไม่อ่ะ
เพราะอะไรพี่ญาถึงไม่ว่ามัน
อ๋อ
มันอะเป็นความสุขทางใจของพี่ญา
อืมคือเห็นหน้าก็หายเครียด
อ่า ขำ
<laughs>
ต้องบอกกูเลยตอนตอนตอนที่เราไปกินข้าวเสร็จมาส้มตำที่ไหนวะถ้าถ้าถ้ากูรวยมึงจะไปขายของกูไหมมึงกูบอกกูไป
อ๋อคือจำคำนี้ไว้
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
อ๋อไม่เคยลืมเลย
ไม่ลืมแล้วแล้วเขาบอกว่ากูไม่เก็บค่าที่มึงหรอก
พี่ญาบอกว่า เคยไปนั่งกินส้มตำ
อ่า
พี่ญาบอกว่าถ้าวันหนึ่งพี่ญารวย
อ่า
สมมติว่าสมมติว่าสมมติสมมติว่าถ้าเรามีที่
นี่ความจริงนะนี่ความจริงนะ อ่า
มึงจะไปขายกับกูไหม
เออใช่แล้ว
เดี๋ยวกูให้มึงไปขายฟรี
ใช่แหละ
มันจำแม่นเลย
ไม่ลืม
จริงๆพี่ญาลืมไปยัง
ครับ
พี่ญาลืมไปยัง
ลืม
อ๋อนี่คือถ้าเพื่อนไม่ทวงนี่
มันไม่ลืม
อ๋อ
ถ้าอะไรที่ได้มันน่ะมันไม่ลืม
อืม
ดีดี
อันนี้ผ่านไหมพี่ญาผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านโอเค
จิ้มผ่าน
อ้าวอ้าว
น้ำจิ้ม
อ้าว อ้าว
กำลังจะกินเลย
น้ำจิ้มผ่าน
กูจะกินปู
กูต้องตามปูปลาร้าหน่อย
อ่า
ปูปลาร้า
โทรสั่งโทรสั่งปูต้องตันหนึ่ง
ปูปลาร้า เนี่ย
มึงก็ขายตัวละยี่สิบบาท
เฮ้ยมึงมึงรู้ไหมกูดีใจมากเลยวันนี้ เกิดมากูไม่เคยได้กินของฟรีจากมึงเลยนะ
อุ้ย